สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารวบรวมปัญหาของ GoPro หก ที่ผมเจอนะครับ แล้วก็การแก้ไขที่แก้ได้นะครับ เอาเฉพาะที่ผมแก้ได้นะครับ ก็คือ GoPro หก เนี่ย มันไม่มีช่องเสียบไมค์ อ่าไมค์นะครับไมค์ สามจุดห้า เนี่ยเสียบไม่ได้ ถ้าคุณจะเสียบไมค์ สามจุดห้า นะตามไมค์ สามจุดห้า ก็แบบนี้นะครับเหมือนไมค์ที่เราเสียบหูฟังมือถือ อ่าแต่หูมือถือจะเป็นสามขีดเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณไปซื้อไมค์ทั่วไป ไมค์อ่าไมค์ร้องเพลงอะไรพวกนี้ก็จะเป็นสองขีดนะครับ คุณก็สามารถ มันไม่มีช่องนะครับทำให้เราไม่สามารถเสียบเสียบไมค์ได้ เราต้องถ้าเราอยากจะเสียบจริงเราต้องไปซื้อตัวอะแดปเตอร์ตัวแปลงนะครับ ซึ่งมีราคาค่อนข้างสูง พันไปปลายถึงสองพันต้นๆนะครับอ่า ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันแพงไปสำหรับการที่จะไปซื้อแค่ใช้งานเพื่อสำหรับเสียงนะครับ อ่าต่อมาก็คือ ลามันไม่สามารถไลฟ์สดได้ นี่ GoPro หก นะครับ ในรุ่น เจ็ด แปด เนี่ยรู้สึกมัน แปด จะได้นะ แต่ เจ็ด ผมไม่ชัวร์อะไรนะครับ แต่ แปด เนี่ยก็ราคาก็ยังสูงอยู่แล้วก็ แปด ที่ไม่ชอบก็คือไม่มีห้อง เอช ดี เอ็ม ไอ out นะครับ อันนี้ไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ out อ่าพอมันไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ out ปุ๊บปุ๊บเนี่ยคุณก็ต้องไปซื้อตัว Media Mod เพื่อมาเพิ่มอีกก็เสียตังค์เข้าไปอีกนะครับ อ่า ที่ผมก็ไม่ชอบนะครับ หลักๆนะครับ อ่า แล้วก็เรื่องไลฟ์สดที่บอกนะครับ เรื่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วแล้วก็เรื่องไมค์อ่ะคราวนี้เราผมจะมาแก้ปัญหานะครับ แก้ปัญหาอาจจะเทอะทะนิดนึงนะครับ แต่ก็ ก็ทำได้นะครับ อ่า ผมก็จะสามารถ เอ่อ อีกอันหนึ่งนะครับก็คือ กล้อง GoPro เนี่ย ไม่ใช่ GoPro อย่างเดียวนะครับ กล้อง Action Cam กล้อง ดิจิตอล mirrorless เนี่ยที่ผมใช้นะครับ ก็จะมีปัญหาคล้ายๆกันก็คือเวลาที่มันถ่ายวิดีโอยาวๆเนี่ย ไฟล์มันจะใหญ่มาก อ่า ไฟล์จะใหญ่นะครับ แล้วถ้าเราจะเอามาเข้ามือถือเนี่ย บางครั้งเนี่ยบางยี่ห้อไม่สามารถส่งไฟล์วิดีโอผ่าน Wi-Fi มาได้ บางอันส่งได้ก็จะใช้เวลานานนะครับ แล้วบางครั้งเนี่ยอย่าง GoPro ที่เจอบ่อยๆก็คือบางที หากันเจอบ้างไม่เจอบ้างนะครับมาเปิด Wi-Fi เนี่ยหาเจอบ้างไม่เจอบ้างแล้ว GoPro หกเนี่ยผมไม่สามารถใช้ไอตัว โอ ที จี ได้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ โอ ที จี เพื่อต่อต่อจะดึงเปิดดูรูปได้ แต่ผมไม่สามารถ Copy มาได้ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะครับเพราะเพราะอะไร อ่าอันนี้ว่าแก้ปัญหานะผมก็จะใช้ ตัวนะครับพระเอกของผมนะครับก็คือตัว Capture Card นะครับ Capture Card อ่า Capture Card Capture Card เนี่ย ถ้าถามผมนะครับ ก็ถ้าใครชอบทางนี้นะครับ ก็น่าจะซื้อนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ต่อแค่ GoPro อย่างเดียวนะครับ คุณสามารถไปต่อกล้องดิจิตอล กล้อง mirrorless กล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับที่มี เอช ดี เอ็ม ไอ out นะครับ ยิ่งถ้าเป็น clean เอช ดี เอ็ม ไอ ยิ่งดีนะครับ ถ้าไม่เป็น clean เนี่ยมันก็จะอาจจะไม่มีภาพไม่มีอะไรอ้าวทำยังไงนะครับ เราก็เอา ไอตัวนะครับ อ่าตัวนี้ผมซื้อชุด Vlog มานะครับเอามาใส่ใส่ใส่อะไรกันนะครับอ่า วันนี้ก็ร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้ประมาณไม่ถึงร้อยร้อยต้นร้อยต้นไม่ถึงร้อยนะครับ อันนี้ก็ร้อยนิดๆนะครับ อ่ามาใส่กัน แล้วก็ขาตั้งนะครับอ่าอุปกรณ์ก็มีตัวนี้ที่บอกเป็นพระเอกนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวที่แปลง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับให้เป็นส่งเข้าไปที่มือถือหรือใช้กับคอมก็ได้นะครับคอมพิวเตอร์คุณน่ะ คอมพิวเตอร์จริงๆออกมันออกแบบมาที่คอมพิวเตอร์นะครับแต่เนี่ยมามือถือมันก็ต้องใช้สายที่เป็น โอ ที จี นะครับอ่า โอ ที จี ก็หน้าตาอย่างนี้ แต่นี่เป็น micro เอส ดี นะครับก็เลย โอ ที จี หน้าอย่างนี้หน้าตาแบบนี้ถ้าเป็น Type C นะครับก็จะมีแปลง ยู เอส บี เป็น Type C ก็จะอีกแบบจะคล้ายๆกันนะครับแค่ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น Type C แต่ถ้า Type C ก็จะได้เปรียบนะครับเพราะว่าการส่งข้อมูลของ Type C เนี่ยมันจะเร็วกว่าอ่า อ่ะนะครับวิธีการนะครับก็ แล้วก็ตัวนี้นะครับมันก็จะต้องมีตัวอีกนิดนึงก็ว่าเพราะสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ทั่วไปเนี่ยมันจะประมาณไซส์นี้แต่ถ้าเป็นกล้องดิจิตอลเดี๋ยวนี้นะครับก็จะเป็นไมโคร บางรุ่นอาจจะเป็นมินินะครับแต่รุ่นทั่วไปก็จะเป็นหลังๆนี้จะเป็นไมโครหมดละก็นี่ครับเราไปซื้อก็คือมันจะมีสายที่เป็นช่องหนึ่งเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ช่องหนึ่งเป็น micro ยู เอส บี เอ้ย micro เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับแต่อันนี้ผมใช้ตัวแปลงเพราะว่าตัวนี้มันยาวไปนิดนึงผมก็เลยได้สายสั้นๆผมจะใช้ตัวแปลง อ่านะครับเพื่อมาเสียบเสียบคาได้เลยนะครับเสียบคาปุ๊บก็เอามาเข้าที่เป็น DAC in นะครับ อ่าให้มันเป็น DAC in นะครับ DAC out เนี่ยคือสามารถต่อออกจอมอนิเตอร์ต่างหากได้แต่เราไม่ได้ต่อนะครับ อ่าแล้วก็สายนะครับอ่าที่บอกว่าอันแรกก็คือ ต่อนี้นะครับต่อมาเนี่ยไมค์เพิ่มได้ไหมครับตัวนี้มันจะมีช่องรับไมค์อยู่ อ่าช่องรับไมค์อยู่ผมก็เอาไมค์ สามจุดห้า ธรรมดาเสียบเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสาย ยู เอส บี นะครับสังเกตนะครับมันเป็น ยู เอส บี สาม นะครับสีฟ้าเนี่ยเป็น ยู เอส บี สาม เราก็เอา ยู เอส บี เนี่ยแต่ถ้า สามนะครับเราก็เอาตัวแปลงแต่ที่แต่มือถือผมยังเป็นรุ่นที่ใช้เป็นไมโคร ไมโคร ยู เอส บี อยู่นะครับก็จะอาจจะความเร็วอาจจะไม่เท่ากับ อ่า ยู เอส บี Type C สำหรับใครที่มีรุ่นใหม่ๆนะครับมือถือรุ่นใหม่ตัวนี้เป็น ยู เอส บี C แล้วก็ ซื้อไอตัวแต่ตัวตัวนี้ตอนที่ซื้อมาก็จะแถมมาอยู่นะครับอ่า อ่าคราวนี้นะครับมาวิธีการใช้งานก็ ก็เสียบเข้าไปที่ตัวมือถือเรานะครับ มือถือส่วนใหญ่ก็จะรองรับ โอ ที จี นะครับแต่ต้องดูดีบางทีมันก็เจอปัญหาเหมือนกันนะครับว่า อ่าตัวไอตัว โอ ที จี นะครับตัวเนี้ย โอ ที จี ที่แปลงจาก ยู เอส บี เป็น Micro ยู เอส บี เนี่ยถ้าคุณภาพไม่ค่อยดีมันก็จะมีปัญหา มันอาจจะไม่เจอแต่สังเกตง่ายนะครับถ้าเสียบแล้วเนี่ยมันจะมีไฟแดงๆติดอ่าแต่ว่ามันเสียบเข้าแล้ว ครับเราก็ทำการเปิดมือถือเรานะครับ โปรแกรมที่ใช้ก็คือตัว Camera File นะครับ Camera File Camera File เนี่ยผมเคยทำสอนไปแล้วนะครับอันนี้ผมก็เลยจะไม่จะไม่พูดถึงการมาโหลดนะครับเดี๋ยวไปถ้าจะย้อนดูก็ไปย้อนดูตามการโหลดพร้อมไอ้ Camera File ได้นะครับอ่า ตัวนี้ก็ปรับปรุงขึ้นมาเยอะนะครับเมื่อก่อนมันจะมีปัญหาไลฟ์สด Facebook ไม่ได้ตอนนี้ไลฟ์สดได้แล้วเอาเวลาการใช้นะก็เกิด Camera File มา ครับ ถ้าคุณจะอัดวิดีโอ คุณจะไลฟ์ Facebook นะครับมันจะมีฟังก์ชันแยกกันนะครับอ่ามันก็จะมีหน้าอย่างนี้นะครับคุณสามารถ YouTube ได้นะครับก็คือไลฟ์ YouTube ได้ ไลฟ์ Facebook ได้ อัดวิดีโอได้นะครับ แต่ผมอันนี้ผมขออัดวิดีโอแล้วกันผมก็ไม่รู้จะไลฟ์อะไรนะครับ อ่า มันก็จะแก้ปัญหาได้ก็คือที่บอกนะครับ ก็แต่มันทำงานคล้ายๆกันนะครับ การอัดวิดีโอกับการไลฟ์ Facebook เนี่ย อ่าพอเปิดมาครั้งแรกนะครับ มันจะขึ้นมาถามนี้เพราะว่าเรามีการต่ออุปกรณ์ผ่าน ยู เอส บี ไปแล้ว มันก็จะถามแล้วก็กดตกลง ถ้าเรารำคาญนะครับ ไม่อยากมันจะขึ้นมาทุกครั้งนะครับ ถ้าเราไม่เราก็กดติ๊กไปก็ได้ไม่ต้องแต่ไม่เป็นไรนะครับผมอยากจะตกลงไปอ่าก็จะบอกคุณต้องการแหล่งเสียงไหม ตัวนี้มันสามารถเลือกแหล่งเสียงได้หลายอย่างนะครับ ก็คือต่อเข้าจากตัวนี้ก็ได้ ยู เอส บี มาหรือต่อเข้าจากตัว อ่ามือถือเราก็ได้หรือเอาเสียงจากมือถือก็ได้ไมค์จากโทรศัพท์เราก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่เรานะครับ เราก็เลือกเอาเอง แต่เนื่องจากผมเลือกเป็นตัวกล้อง ยู เอส บี เนี่ยผมต่อกับอะไรครับผมต่อกับ GoPro ผมก็เลือกเป็นก็จะเป็น GoPro แต่มันดำอยู่เพราะว่าผมยังไม่เปิด GoPro นะครับ แต่ฟังก์ชันนี้ถ้าคุณใช้กับ ดี เอส แอล อาร์ หรือ Mirrorless หรือกล้องดิจิตอลเนี่ย มันก็จะเป็นกล้องคุณนะครับ อ่า คุณก็เปิดกล้องแล้วพอเราเปิดปุ๊บ เปิดนะครับ หน้าจอ GoPro จะไม่ติดนะครับ มันจะเอาพูดออกมาที่นี่เลยเห็นไหมครับ หน้าจอตัวนี้ก็จะติดขึ้นมา ตัว GoPro ก็ไม่ติดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมปิดให้ดูนะครับอ่านะครับ ผมไม่ได้ปิดที่มือถือนะครับ อ่า แค่นี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว คุณก็กด go ได้เลยนะครับ คือ go นี่ก็คือการอัด อ่า กด go ตรงนี้นะครับปุ๊บ มันก็จะอัดให้เลยนะ แค่นี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะอัด อัดได้ยาวด้วย เพราะว่าไฟล์มันจะขนาดเล็กกว่านะครับ ขนาดเล็กกว่า แต่มันก็ตั้งได้ มันไม่ได้ถึง โฟร์ เค นะ ถ้าผมจำไม่ผิด อ่า มันจะตั้งเป็น Full เอช ดี ได้นะครับ เข้ามาที่ ขันตั้งค่านะครับ คุณภาพสูงสุดมันอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับสำหรับรายละเอียดการใช้ผมก็เคยทำคร่าวๆไปแล้วนะครับ ก็ไปดูย้อนได้นะครับ อันนี้เพราะผมจะพูดถึงรายละเอียดแค่แค่การต่อ เท่านี้นะครับ คุณก็จะสามารถอัดวิดีโอยาวๆได้ แต่ว่าขึ้นอยู่กับตัว แบตเตอรี่ของ อ่าตัว มือถือเราแล้วก็ตัว GoPro นะครับ แต่ตัว GoPro เนี่ยคุณสามารถเอา อ่านะครับ GoPro เนี่ยถ้าไม่ห่วงเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ใช้ power bank ได้นะครับ แต่อาจจะเทอะทะขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ตัวมือถือเนี่ยข้อเสียมันอยู่ที่มือถือนะ เพราะว่าพอมันเสียบเข้าตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันตัวไฟมือถือจะใช้ได้ จะแบตเตอรี่มันจะเปลืองกว่า เพราะว่ามันต้องเอาแบตเตอรี่มามาเลี้ยงที่ตัว capture card ตัวนี้ด้วยนะครับ capture box ตัวนี้ด้วย แต่มันจะมีไอ้ตัวที่เป็น อ่าเขาเรียกนะมันจะแยกเป็นสามสาย ผมเคยลองมาแล้วมันมันมีปัญหานะครับ คือมันรับ โอ ที จี ได้แต่มันชาร์จไม่ได้ อ่าผมก็เลยมีปัญหาตรงนี้อยู่ แต่ตอนนี้ก็ทำให้คุณสะดวกขึ้นนะครับ อ่าว่าสามารถออกไปไลฟ์สดด้วยมือถือได้ ผ่าน GoPro ด้วยมือถือได้นะครับ ก็จะได้ภาพที่น่าจะดีขึ้นมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์หรอก แต่มีคนถามมาผมก็ลองทำให้ดู แต่แน่ๆคือคุณอัดวิดีโอยาวๆได้นะครับ อ่า อัดวิดีโอยาวๆได้ดีกว่านะไม่ต้องห่วง GoPro ด้วยแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือคุณสามารถไลฟ์ได้เลยใช่ไหมครับ เพราะคุณไม่ต้องมาส่งผ่านภาพจากวิดีโอจากตัว GoPro เพื่อไปที่ตัวมือถือ มามากดปุ๊บเนี่ย record ปุ๊บเนี่ยมันบันทึกที่ตัวมือถือคุณเลย แล้วคุณก็สามารถเอาตัวนั้นน่ะ อัพขึ้น YouTube อัพขึ้น Facebook ก็ได้ แต่คุณจะไลฟ์สดมันก็ขึ้นไปอยู่แล้วนะไม่มีปัญหาอะไร อ่าแล้วคุณก็สามารถทำสองอย่างได้ด้วยคือคุณสามารถบันทึกไปได้ด้วย มันมีให้เลือกนะครับว่าทั้งอัดอ่าทั้งไลฟ์สดทั้งอัดวิดีโอ มันก็มีให้เลือกนะ แต่มันก็จะมี อันนี้ก็ไม่ค่อยมันต้องอยู่ความแรงของตัวมือถือด้วยนะครับ อืม ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ความ ซี พี ยู มันถ้าตัวมือถือคุณไม่แรงไม่สเปคไม่แรงครับ ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ อ่า แต่ก็ลองดูได้นะครับ เพราะว่าตัว Camera Fly เนี่ยมันจะไลฟ์สดได้ดีกว่าตัวโปรแกรมของ Facebook เองด้วยนะครับ อ่า Facebook ปกติถ้าเราเอา Facebook ไลฟ์สดมันอยู่แค่ สี่แปดศูนย์ พี แต่ถ้าเราเอา Camera Fly ไปไลฟ์เนี่ยมันจะได้ถึง เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ อ่าครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo นะครับ สงสัยอะไรก็สอบถามกันมาได้นะครับ จะพยายามตอบให้นะครับ ถ้าตอบได้ ถ้าไม่ตอบไม่ได้ก็จะพยายามจะไปค้นหาให้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปแค่นี้ สวัสดีครับ